จริงใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวนะหนูต้องใช้ตั้งแต่เนื้อหาบทที่แล้วในการตอบว่าพืชชนิดนั้นเก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยงหรือเก็บสะสมอาหารไว้ในเอนโดสเปิร์ม ใบเลี้ยงคือส่วนที่อยู่ภายในเมล็ดนะคะ อ่ะครูปากกาเขียนไม่ติดอีก ใบเลี้ยงคือคอทิเลดอนนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่ มันคือไดคอทิเลดอน ที่เราเคยท่องก็มีมะม่วงมะขามมะเขือมะละกอผักบุ้งซึ่งจริงมันมีเยอะกว่านั้น ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวคือโมโนคอต ก็จะมีอ้อย ไผ่ ที่ต้องทวนเพราะบทนี้ก็ใช้อีก อ้อยไผ่กล้วยข้าวหญ้า มะพร้าว หมาก ตาล ข้าวโพด กล้วยไม้ พุทธรักษา พลับพลึง ไม่ต้องถามครูว่าต้นอะไรเป็นแบบไหนนะคะ Google เอา ขิง ข่า ขมิ้น ตะไคร้ หอม กระเทียม อันนี้เมื่อกี้ที่ต้องเขียนหน้านี้เพราะว่าต้นไม้ที่เขายกตัวอย่างให้เราดูก็คือต้นไผ่ ซึ่งความสสวทก็จะเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ ไผ่เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ส่วนที่เป็นหน่อของเขาก็คือหน่อไม้ใช้เป็นอาหารใช่ไหม ส่วนที่เป็นลำต้นก็จะใช้ทั้งในเรื่องของการก่อสร้าง หรือทำภาชนะ ไอตัวเนื้อเยื่อที่มันมีความเป็น เส้นใยเป็นไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงเขาอยากให้หนูเข้าใจว่าเหตุใดเราจึงนำไผ่มาใช้ประโยชน์ได้เยอะ เป็นเพราะองค์ประกอบของเซลล์เขาเป็นเพราะผนังเซลล์ของเขา ที่มันพัฒนาขึ้นมาและทำให้เรานำมาใช้ประโยชน์ได้ นี่ด้วยความที่ไผ่เป็นพืชไปเลี้ยงเดี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าหนูสังเกตเห็นท่อลำเลียง ท่อลำเลียงของไผ่มันจะไม่ได้เรียงเฉพาะรอบนอกนะคะ มันจะกระจัดกระจาย แต่ไผ่เป็นพืชที่ต่างกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอื่นๆ ก็คือส่วนของพิษก็คือตรงกลางของลำต้นเนี่ย มันโบหายไป มันก็เลยเป็นเนื้อเยื่อที่ดูน่าสนใจ จริงๆเรื่องนี้ถ้าสวทเอากว้างมันก็จะหลายประเด็นมากนะคะ เพราะว่าอย่างยางพาราอย่างเงี้ยเนื้อเยื่อมันก็ซับซ้อนเพราะมีส่วนที่สร้างยางด้วย หน้า 38 ครูให้หนูดูจุดประสงค์การเรียนรู้เพราะเวลาครูออกข้อสอบครูก็จะออกตามนี้อีก ดังนั้นเวลาถามตัวเองว่าตัวเองอธิบายอะไรได้บ้างหรือยังให้เปิดจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จะได้รู้ว่าตัวเองพร้อมสอบหรือไม่ มาเรื่องนี้จะเน้นเรื่องการอธิบายโครงสร้างเป็นส่วนใหญ่ทั้งในระดับเซลล์แล้วก็ในระดับเนื้อเยื่อ หน้า 39 ลองให้หนูทำเองก่อน หน้า 39 ค่ะ ดูว่าตัวเองจำอะไรได้บ้างทำก่อนนะเนื่องจากที่ครูไม่ได้สแกนอะไรมาเดี๋ยวครูจะไปเปิดคู่มือครูครูเงียบให้หนูทำหน้า 39 นะลูก เสร็จยัง8ข้อ คำถามส่วนใหญ่เป็นคำถามระดับปประถมกับมต้นนะคะ ครูจึงปล่อยมาทำเอง หนูก็รู้ว่ามันไม่ยากเนาะแต่มันจะลืม แต่นั่นคือเรื่องที่ต้องทราบมาก่อน ก่อนที่จะเรียนบทใหม่ เพราะว่าบทใหม่คนที่มีฐานกับคนที่ไม่มีฐานนี่หนักมากนะ <laughs> ที่จะแบบจะเรียนรู้เรื่องเท่ากันอะหนักกว่าบทแรกอีก บทแรกมันยังมีบางจุดที่แบบเสริมๆเข้าไปได้ เช่นพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว เก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยงเอนโดสเปิร์มนั่นหนูเรียนการปฏิสนธิมาบ้างแล้วอะบทนี้นี่ out of nowhere มาก โอเค เห็นหน้าจอครูยังคะ นี่คือโจทย์นะครูต้องคอปเฉลยออกไปใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามา เซลล์พืชทุกชนิดมีผนังเซลล์หุ้มอยู่ด้านนอกของเยื่อหุ้มเซลล์ อันนี้ถูกหรือผิดดี เซลล์พืชมีผนังเซลล์เสมอค่ะลูก ไม่ว่ารูปร่างเซลล์จะเป็นอย่างไร แล้วก็จะเป็นผนังเซลล์อยู่ด้านนอกเยื่อหุ้มเซลล์เสมอด้วย เซลล์ที่มีชีวิตกับเซลล์ที่ตายแล้วต่างกันที่เยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็โครงสร้างภายใน เซลล์ที่มีชีวิตจะมีเยื่อหุ้มเซลล์อยู่ ส่วนเซลล์ที่ตายแล้วจะเหลือเฉพาะส่วนผนังเซลล์ เพราะฉะนั้นผนังเซลล์มีเสมอในเซลล์พืช มีชีวิตกับตายแล้วก็ยังเหลือผนังเซลล์ ถามว่าเซลล์พืชมันมีตายแล้วแล้วเหลือผนังเซลล์คาไว้ด้วยเหรอ คำตอบคือเซลล์หลายเซลล์ทำงานได้ต้องตายแล้วในพืช ผนังเซลล์พืชเป็นส่วนประกอบเซลลูโลสเป็นหลัก อันนี้คือโพลีแซคคารายด์ที่ย่อยไม่ได้นะคะ ด้วยร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเรามีอะไมเลสที่ไว้ย่อยอะไมโลสก็คือย่อยแป้ง แต่ว่าเซลลูเลสเราไม่มี เอนไซม์เซลลูเลสที่จะย่อยเซลลูโลสได้ เป็นความสามารถของพวกโปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้ของสัตว์กินพืช ผนังเซลล์ทำหน้าที่อะไร เป็นกรอบของเซลล์ เป็นกรอบของเซลล์ทำให้เซลล์พืชคงสภาพได้ มีน้ำออสโมซิสเข้าไปเซลล์พืชก็จะไม่แตก เราเคยเรียนแบบนั้น นั่นคือหน้าที่ของผนังเซลล์ อย่าลืมว่าผนังเซลล์ไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน แต่ว่าในบทนี้ผนังเซลล์จะมีบทบาทสำคัญในแง่ของการเสริมสร้างความแข็งแรง ดังนั้นพืชหลายชนิดเราใช้ประโยชน์ได้เพราะผนังเซลล์ของมันแข็งแรง ความแข็งแรงนั้นไม่ได้เกิดจากเซลลูโลสเพียงอย่างเดียว มันจะมีผนังเซลล์ที่เราต้องเข้าใจ2ระดับ ก็คือผนังเซลล์ปฐมภูมิ เขาเรียก primary cell wall กับผนังเซลล์ทุติยภูมิ ก็คือ secondary cell wall ตอนที่สอนเรื่องเซลล์ร่วมกับน้องครูจะพูดเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะให้ตั้งสติว่าผนังเซลล์จะไม่ใช่แค่เซลลูโลสอย่างเดียว เดี๋ยวเซลล์พืชประเภทไหนมีผนังเซลล์เป็นอะไรรายละเอียดจะเพิ่มในบทนี้ ต่อไปข้อที่2เซลล์พืชทุกชนิดของพืชมีคลอโรพลาสต์ โอเคว่าคลอโรพลาสต์พบในเซลล์พืช แต่ว่าไม่ใช่ทุกเซลล์ของพืชที่ต้องมีคลอโรพลาสต์ มันขึ้นอยู่กับว่ามันทำหน้าที่อะไร เซลล์พืชที่มีคลอโรพลาสต์แน่ๆก็คือเซลล์ของใบ ถามว่าเซลล์ของใบทุกเซลล์ไหมที่มีคลอโรพลาสต์ ก็ไม่ เนื้อเยื่อใบ เครื่องช้าไปไหน จริงๆครูก็คงจะใช้สไลด์อันเดิมค่ะ แต่ไม่ได้เราเก็บไว้ไหน เพราะว่าการหารูปนี่ตาแหกมากเลย <laughs> สอนเรื่องนี้ แล้วครูหาไปแล้วตอนนั้น ตอนนี้คงไม่ต้องละ ถ้าหาสไลด์นั้นเจอ เดี๋ยวก็ไปดูตรงแปะลิงก์ให้พี่นะ กำลังให้ดูเนื้อเยื่อของใบค่ะ อันนี้คือตัดตามขวางนะ ใบไม้มีลักษณะเป็นอย่างนี้เราตัดตามขวางของใบ มันก็จะมีความหนาของใบไม้เมื่อส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ ทีนี้เซลล์ของใบเนี่ย มันจะมีเซลล์ที่เป็นเยื่อบุผิว เขาเรียกว่าเซลล์ชั้น epidermis ซึ่ง epidermis ของใบมันจะมี epidermis ด้านบน กับ epidermis ด้านล่าง เวลาหนูเรียนเนื้อเยื่อใบหนูก็ต้องดูออกว่าอันไหนเป็นด้านบน อันไหนเป็นด้านล่าง รูปนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันให้หนูเห็นเซลล์คุมด้านล่างเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเซลล์คุมสามารถแทรกอยู่ในชั้น epidermis อยู่ได้ทั่ว epidermis ที่มีเซลล์คุมเยอะกว่า อันนั้นจะเป็นด้านล่างของใบ เขาเรียกว่าท้องใบ ก็คือฝั่ง ventral ส่วน epidermis ที่อยู่ด้านบน มันจะไม่มีเซลล์คุม เพราะด้วยความที่มันจะต้องมีไขมันเคลือบ เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำที่มากเกินไป เพราะฉะนั้นแค่เยื่อบุผิวของพืชมันก็จะบอกได้ ว่าอันไหนคือใบด้านบน อันไหนคือใบด้านล่าง เราบอกว่าใบพืชมีสีเขียว ทุกเซลล์หรือเปล่าที่ต้องมีคลอโรพลาสต์ คำตอบคือไม่ใช่ เซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์เป็นหลักก็คือเซลล์ที่อยู่ในชั้นกลางของพืช ซึ่งเขาจะเรียกว่ามีโซฟิล เซลล์ที่อยู่ที่ชั้นกลางของใบเขาเรียกมีโซฟิล มีโซมแปลว่ากลาง ซึ่งมีโซฟิลโทษนะคะ มีโซฟิลเนี่ย มันก็จะมีมีโซฟิล2แบบอีก ก็คือ palisade mesophyll กับ spongy mesophyll ทำใจนะ บทนี้มันมีคำศัพท์ที่ต้องจำเยอะมาก palisade mesophyll คือเซลล์ที่เรียงตัวเป็นรั้วแน่นแบบนี้ นี่คือเซลล์หลักที่มีคลอโรพลาสต์ นี่คือเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์มากที่สุดในพืช เพราะเป็นเซลล์หลักที่สังเคราะห์ด้วยแสง เซลล์ที่สังเคราะห์ด้วยแสงในอัตราที่รองลงมาจาก palisade cell ก็คือตัว spongy mesophyll เพราะฉะนั้นอันที่มีคลอโรพลาสต์แน่คือ palisade mesophyll กับ spongy mesophyll ตัว guard cell หรือเซลล์คุมถามว่ามีคลอโรพลาสต์ไหมคำตอบคือมี และต้องมีด้วย เพราะถ้าไม่มีคลอโรฟิลมันไม่สามารถทำให้ปากใบปิดเปิดได้ เพราะมันต้องอาศัยน้ำออสโมซิสเข้าไปภายในเซลล์ แต่ในใบพืชยังมีโครงสร้างที่เป็น supportive fiber ก็คือเป็นเซลล์ที่ไม่ได้ทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง แต่มันต้องประคองท่อลำเลียงต่างๆไว้ ท่อลำเลียงต่างๆ ก็คือไซเลมและโฟลเอม ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องมีคลอโรพลาสต์ เพราะว่ามันไม่ได้มีหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงสร้างอาหาร แต่มันมีหน้าที่ลำเลียงอาหาร ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ประเด็นสำคัญคือ epidermis ส่วนใหญ่ เซลล์ชั้นนอกสุดส่วนใหญ่ ไม่มีคลอโรพลาสต์ epidermis หรือ epidermal cell ของใบพืชส่วนใหญ่ไม่มีคลอโรพลาสต์ อันนี้แค่ส่วนของใบยังไม่จำเป็นต้องมีคลอโรพลาสต์ทุกเซลล์ กูไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้เพราะหลายคนจะช็อก cinema แล้วว่าไม่มีภาษาไทยให้เรียนเลยเหรอ ไม่มี มีแต่อีภาษาอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูเปิดให้ดูนะคะ ว่าไอตัวเฉลยคืออะไรบ้างมันไม่ใช่ประเด็นแต่ครูจะให้ดูว่าหนูต้องอธิบายอะไรได้บ้างเขาให้เรียนทั้งหมด17ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรารู้กันว่าเราจะเรียนกี่ชั่วโมงจริงๆจุดประสงค์อ่ะเขาต้องการให้หนูสรุปออกมาเป็นชาร์ตแบบนี้ได้อ่ะแต่ชาร์ตเนี่ยหนูยังดูเองไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าครูบอกหนูให้รู้ตัวว่าเราต้องเรียนระบบเนื้อเยื่อของพืชที่มีอยู่อย่างน้อย3ระบบ ระบบเนื้อเยื่อผิวเขาเรียก epidermis คือ epidermal tissue เนื้อเยื่อต้องประกอบด้วยเซลล์ เซลล์ชั้นนอกสุดเขาเรียก epidermis ซึ่งหนูจะต้องแยกเป็น epidermis ของราก epidermis ของลำต้น epidermis ของใบเข้าใจใช่ไหมเป็นอย่างน้อยนะ ดอกกับผลนี่ทิ้งไปเลยถือว่าเรียนไว้บทที่แล้วแล้ว เราต้องดูออกว่าอันไหนคือ epidermis ของราก คนที่เคยเรียนอ่ะ epidermis ของรากคือตัวขนราก epidermis ของลำต้นก็จะมีเรื่องของเปลือกไม้ที่ยื่นออกไป epidermis ของใบก็คือเมื่อกี้เซลล์ส่วนใหญ่ที่ไม่มีคลอโรพลาสต์นั่นเอง ส่วน periderm ก็คือคำว่า dermis แปลว่าผิวนะคะ เช่น dermatologist คือคุณหมอผิวหนัง periderm ก็คือชั้นที่ถัดเข้ามาจาก epidermis แล้วก็เนื้อเยื่อพื้น อันนี้ต้องเรียนเยอะ เขาเรียก ground tissue ground ที่แปลว่าพื้น ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอเซลล์ที่ชื่อ parenchyma แต่ว่าถ้าส่วนไหนมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นก็จะเป็น collenchyma ส่วนที่ต้องการความแข็งแรงมากขึ้นอีกก็จะเป็น sclerenchyma อี chyma ตั้งหลายแหล่หนูก็จะต้องมาดูว่ารูปร่างเซลล์มีลักษณะเป็นอย่างไร ผนังเซลล์มีเฉพาะ primary cell wall หรือว่ามี secondary cell wall เป็นทุติยภูมิด้วย แล้วก็เป็นสารประเภทใดเซลล์ไหนมีชีวิตเซลล์ไหนไม่มีชีวิต ตรงนี้ก็นาน แต่ว่าอันที่ซับซ้อนแล้วก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้พืชดอกต่างกับพืชชนิดอื่น คืออันนี้ คือเนื้อเยื่อท่อลำเลียง ตอนหนูเรียนม.ต้นหนูได้เรียนมาแค่ไซเลมและโฟลเอม นี่ไม่ใช่เซลล์แบบเดียว นี่คือเนื้อเยื่อ ดังนั้นเราต้องแตกแยกย่อยไซเลมออกเป็นเซลล์ประเภทต่างๆ อย่างน้อย 4 ประเภท และโฟลเอมก็ต้องถูกแตกย่อยออกเป็นเซลล์ประเภทต่างๆ อีก 4 ประเภท นั้นกว่าหนูจะจำชาร์ตนี้ได้ครูต้องใช้เวลาหลายคาบ ที่ครูต้องพูดเพราะว่าถ้าคนที่เรียนทุกคาบมันไม่มีปัญหา แต่คนที่เรียนบ้างไม่เรียนบ้างเนี่ยอยู่ก็มาเรียนนั่งทำข้อสอบ แล้วก็จะมีเพื่อนที่ไม่ฉลาดบางคนที่คอยช่วยเหลือและเอาตัวเองไม่รอด อย่างเช่นวันนี้ เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอีกไหม ครูว่ามี โอเคนะ ไม่เป็นไรลูก ชีวิตหนูอยากจะเรียนรู้แบบนี้จัดไป โอเค นะ เดี๋ยวกูไปดูคะแนน คนที่คะแนนไม่เข้ากูเปิดอีกรอบนะมันจะเข้า เวลามันจะผุด แต่ถ้ามันไม่ผุดอีก มันก็ช่วยไม่ได้ละ กูต้องไปออกข้อสอบใหม่ให้หนูทำ ซึ่งคงไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะกูขี้เกียจออกข้อสอบอันเก่า กูจะ move on ไปอันใหม่ คาบถัดไปมีใครต่อกับครูบ้างม.5 เหรอ จำตารางตัวเองไม่ได้อะ